เพื่อนๆวันนี้อยากจะให้ดูคันนี้นะครับ เรียกว่าเป็นตัว limited เหมือนกันนะครับของ Triumph ครับ รุ่น Ace Cafe นะครับ เป็นตัวที่ Triumph ผลิตขึ้นมานะฮะเพื่อเฉลิมฉลองให้กับคาเฟ่นะครับที่ว่า Ace Cafe ที่ลอนดอนที่ประเทศอังกฤษนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นคาเฟ่ที่เป็นแหล่งรวมตัวกันของคนที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วด้วยที่ประเทศอังกฤษนะครับเขาก็เลยทำตัวนี้เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับคาเฟ่ที่นั่นด้วยครับ สีที่เขาให้มาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็โลโก้ตรงนี้ฮะนี่ครับ Bonneville Ace T120 ครับ จากทั่วโลกเนี่ยมีเพียงพันกว่าคันเท่านั้นนะครับ แล้วก็อยู่ในเมืองไทยเนี่ยไม่กี่คันครับ หนึ่งในนั้นก็อยู่ในกลุ่มของเฮโมโตนะครับที่ผมเอามารีวิวคันนี้นะส่วนอีกคันหนึ่งที่ผลิตออกมาเป็น limited เหมือนกันก็คือ White Diamond นะครับก็อยู่ในกลุ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะเอาตัวนั้นมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะสีนี่จะเป็นสีออกแบบดำด้านนะครับ ตัวนี้ก็นี่ความเป็น limited เห็นตรงนี้แล้วก็ถังก็จะออกดำด้านนะครับ แล้วก็จะเป็นโลโก้นี่ Ace นี่ครับ สวยมาก สวยจริงๆครับ เป็น Triumph อีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บนะครับ แล้วก็เป็นตัว limited ด้วยนะครับ ราคาตอนนั้นป้ายแดงอยู่ประมาณ 600,000 นิดๆนะครับ